สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับมาเริ่มกันที่สำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับสำหรับแอนโทนีครับเตรียมเดินทางบินกลับมาให้ปากคำกับเจ้าที่ตำรวจนะฮะในเรื่องของข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวนะครับที่ได้มีการเล่นข่าวกันมาใหญ่โตในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับตามข้อมูลเนี่ยก็มีการระบุนะครับว่าแอนโทนีก็ยังคงยืนยันนะว่าตัวเขาเองเนี่ยบริสุทธิ์นะครับแล้วก็พร้อมที่จะพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับทุกข้อหาหรือว่าทุกรายที่ทางฝ่ายหญิงเนี่ยมีการแจ้งความไปนะครับแถมทั้งทางแอนโทนีก็พร้อมที่จะมีการส่งโทรศัพท์ให้กับเจ้าที่ตำรวจตรวจสอบหากว่ามันมีความจำเป็นในเรื่องการสอบสวนนั่นเองนะครับก็หลักฐานอะไรที่ยืนยันได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ผิดเจ้าตัวก็พร้อมทำทุกอย่างนั่นเองนะครับก็รอติดตามกันแบบต่อเนื่องครับในเรื่องของแอนโทนีครับที่เตรียมบินกลับมาที่อังกฤษเพื่อให้ปากคำแล้วก็เตรียมบอกปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหานั่นเองนะครับโอเคตามนี้นะฮะส่วนมุมมองของรอยคีนนะครับรอยคีนเนี่ยก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับมุมมองในเรื่องของเอริก เทนฮากที่มีการพูดถึงเจดอนซานโชที่มีการพูดผ่านสื่อนั่นแหละโดยที่มีการกล่าวหาว่าเจดอนซานโชเนี่ยซ้อมได้ไม่ดีแล้วก็ทำให้ซานโชไม่มีรายชื่อในเกมนัดที่ผ่านมานะครับซึ่งรอยคีนเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าอับอายพอสมควรนะถ้าเกิดแบบมีผู้จัดการทีมให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อโดยตรงมันก็เป็นอะไรที่น่าอับอายพอสมควรนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยผู้จัดการทีมสามารถทำได้นะฮะบางทีเนี่ยคุณอาจจะเถียงว่าสิ่งที่ผู้จัดการทีมพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับไม่ควรพูดแบบนั้นไม่ควรให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเล่นงานนักเตะโดยตรงนะครับแต่บางทีเนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่อาจจะเป็นในเรื่องที่ผู้จัดการทีมเนี่ยพยายามที่จะมีการส่งข้อความอะไรบางอย่างถึงคุณก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยมันก็สามารถทำได้นั่นแหละอย่างที่รอยคีนบอกกันไปนักเตะเองเนี่ยก็ควรที่จะมีการจัดการตัวเองให้ดีกว่านี้นะครับก็อย่าไปแบบต่อล้อต่อเถียงกันเลยนะครับอย่าไปโพสต์กลับเลยนะฮะหรือว่าอย่าไปแบบตอบโต้ในทิศทางที่ไม่ดีนะครับคุณก็เพียงแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหนักต่อไปนะครับปรับปรุงตัวเองนะฮะแล้วก็ move on เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับแล้วก็อะไรที่ไม่ดีเนี่ยคุณก็ไปขอโทษผู้จัดการทีมซะขอเวลาในเรื่องของการปรับปรุงตัวขอโทษเกี่ยวกับเพื่อนร่วมทีมนะฮะที่อาจจะมองคุณว่าตอนนี้คุณทัศนคติไม่ดีแค่นั้นครับมันก็จบเลยนะฮะคือตอนนี้นะครับมันอยู่ที่เจดอนซานโชต้องขอโทษนั่นแหละนี่คือมุมมองทางรอยคีนนะที่มีการคอมเมนต์กันออกมานะครับว่าก็อยากให้เจดอนซานโช ขอโทษเอริก เทนฮากซะจะได้กลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็มีการขอโทษเพื่อนร่วมทีมรวมไปถึงกลับมาทำงานมาลงสนามนะฮะมุ่งมั่นเกี่ยวกับฟุตบอลดีกว่านะครับถ้าเกิดยังเป็นอยู่แบบนี้มันก็เรื้อรังเป็นอย่างมากนะครับข้อมูลจาก อี เอส พี เอ็น ครับก็น่าสนใจเหมือนกัน อี เอส พี เอ็น เนี่ยเขาก็ได้มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยค่อนข้างมั่นใจเกี่ยวกับแนวทางที่สโมสรเนี่ยมีการปฏิบัติต่อเจดอนซานโชนะครับคือประเด็นดังกล่าวเนี่ยมันสมเหตุสมผลแล้วนะฮะที่มีการแยกซ้อมมีการแยกเจดอนซานโชออกจากทีมชุดใหญ่นั่นเองนะครับเราได้เห็นมาแล้วหลายวันติดต่อกันนะครับทั้งเรื่องของการที่เจดอนซานโชไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมในห้องแต่งตัวทีมชุดแรกนะครับรวมไปถึงรับประทานอาหารอะไรต่างๆนะฮะก็คือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับทีมชุดแรกเนี่ยเจดอนซานโชจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับทีนี้มันก็มีการกล่าวอ้างนะฮะในเรื่องของกฎระเบียบการดูแลนักเตะนะฮะซึ่งมันก็มีการเอามาพูดถึงกันว่าสิ่งที่สโมสรทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะเนื่องจากว่าคุณเนี่ยไปแยกซ้อมเจดอนซานโชแบบนั้นมันเป็นพฤติกรรมที่สโมสรเนี่ยไม่ควรที่จะทำนะฮะคือเหมือนกับกฎเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วก็สมาคมนักฟุตบอลอาชีพอย่าง พี เอฟ เอ เนี่ยเขาก็พยายามแบบมีข้อโต้แย้งนะว่าคือถ้าเกิดแบบคุณทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่ดีเพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คือนักเตะเนี่ยอาจจะมีเรื่องของสภาพร่างกายหรือมีการดูแลนักเตะในทิศทางที่ไม่ดีก็ได้นะครับเพราะว่าคุณต้องแยกซ้อมไงคุณไปซ้อมกับพวกดาวรุ่งอะไรอย่างนั้นนะฮะมันก็เป็นการซ้อมที่ประสิทธิภาพมาตรฐานเนี่ยต่ำลงมาแล้วก็การฟิตซ้อมเนี่ยมันจะไม่ถึงในระดับแบบผู้เล่นระดับสูงนะฮะนั่นคือสิ่งที่แบบพวกแบบกฎระเบียบหรือพวกข้อบังคับอะไรต่างๆเนี่ยเขากำลังแบบมองอีกมุมหนึ่งว่าคือถ้าเกิดแมนยูเนี่ยทำแบบนั้นเนี่ยมันมีผลกระทบด้านลบต่อนักเตะนะนักเตะอาจจะแบบมีร่างกายที่ไม่ดีก็ได้นะครับร่างกายที่ไม่ฟิตพร้อมลงสนามนะฮะเพราะไปดันไปแบบแยกซ้อมแบบนั้นนะครับซึ่งทาง อี เอส พี เอ็น เนี่ยเขาก็ได้มีการเล่นข่าวต่อมานะครับว่าทาง พี เอฟ เอ เนี่ยก็เน้นย้ำว่าแมนยูเนี่ยควรที่จะมีการจัดเตรียมการฝึกซ้อมแล้วก็มีการทำให้ร่างกายของนักเตะเนี่ยอยู่ในระดับสูงตลอดเวลานะครับสำหรับเจดอนซานโชนะฮะแต่สโมสรเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าถึงแม้ว่าทางสโมสรจะมีการแยกซ้อมเจดอนซานโชออกจากทีมชุดใหญ่แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเจดอนซานโชจะมีประสิทธิภาพหรือว่าเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยที่ต่ำลงไปนะเพราะว่าการแยกซ้อมของเอริก เทนฮากเกี่ยวกับบทลงโทษเนี้ยทางสโมสรเนี่ยเขาก็เอาทีมงานทีมชุดแรกเนี่ยไปควบคุมการฝึกซ้อมนะแล้วก็อยู่ในสายตาของเอริก เทนฮากเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าแยกซ้อมเท่านั้นเองไม่ได้หมายความว่าไปซ้อมกับทีมชุดเล็กนะฮะชุดเยาวชนแล้วก็ไปแยกซ้อมเดี่ยวเนี่ยคุณภาพการฝึกซ้อมเนี่ยมันจะต่ำลงแล้วก็โปรแกรมการฝึกซ้อมเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับทางแมนยูก็เชื่อมั่นว่านี่คือมาตรฐานแล้วก็ แนวทางที่ถูกต้องแล้วนะครับเมื่อคุณทำผิดคุณก็ต้องโดนแยกซ้อมมาแหละเป็นการลงโทษนะฮะแต่ว่าก็ยังคงดูแลนักเตะในระดับสูงเหมือนเดิมนะครับโดยที่ไม่ได้แบบว่าลดการฝึกซ้อมของทางนักเตะเลยหรือว่าลดการดูแลของทางนักเตะเลยทางสโมสรไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับแถมทั้งทางสโมสรเนี่ยก็สนับสนุนการทำงานของเอริก เทนฮากในเรื่องของแนวทางแบบนี้แบบเต็มที่นะฮะให้การสนับสนุนเอริก เทนฮากจะจัดการเรื่องราวแบบนี้อย่างไรก็เต็มที่เลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกมาว่าบอร์ดระดับสูงของแมนยูเนี่ยก็ต้องลงมาเป็นตัวกลางในการพูดคุยก็ตามนะครับทั้งพวกจอห์นเมอร์เทอร์ริชาร์ดอาร์โนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องก็ตามแต่มันก็ไม่ได้แบบเข้ามายุ่งเกี่ยวในเรื่องการตัดสินใจการนำทีมของเอริก เทนฮากแต่อย่างใดนะฮะจริงๆเนี่ยตัวเลือกในเรื่องของการให้เจดอนซานโชแยกซ้อมเดี่ยวเนี่ยมันเป็นตัวเลือกสุดท้ายเลยนะที่เทนฮากเนี่ยจะทำนะฮะคือตัวเลือกแรกๆเนี่ยเทนฮากเนี่ยอยากแบบพูดคุยกับเจดอนซานโชก่อนอยากให้นักเตะเนี่ยเคลียร์ใจกันนะครับแต่กลับเป็นว่านักเตะไม่ได้อยากเคลียร์ถูกไหมฮะในช่วงแรกที่เราได้ยินข่าวมานั่นแหละก็คือนักเตะแบบเหมือนกับมองว่าผมก็ไม่ได้ผิดผมก็เลยไม่ขอโทษอะนะฮะมันก็เลยมาลงเอยที่ข้อสุดท้ายก็คืออ่ะโอเคถ้าเกิดมันแบบไม่ลงรอยกันคุยกันไม่รู้เรื่องคุณก็ต้องโดนแยกซ้อมกันไปนะครับแต่ถ้าเกิดตอนที่กลับมาจากเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติเนี่ยก็คือโปรแกรมหลังจากทีมชาติก็มีช่วงที่นักเตะมารายงานตัวในช่วงนั้นเนี่ยถ้าเกิดซานโชเคลียร์กันได้ก็ปกตินะครับมันก็จบแต่ซานโชไม่เลือกแบบนั้นไงเทนฮากก็เลยใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดนะครับอ่ะโอเคก็ติดตามรอดูกันต่อไปนะครับเรื่องของเจดอนซานโชตามข้อมูลจาก อี เอส พี เอ็น ก็ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของโมเมนต์ของเมสซี่แล้วก็กานาโชนะครับเป็นโมเมนต์ที่แฟนผีเนี่ยก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับในเกมที่แมนยูเนี่ยพบกับคริสตัลพาเลซนะฮะซึ่งแฟนผีเนี่ยบอกว่าโอ้โหจังหวะเนี้ยมันเป็นจังหวะที่นี่แหละที่เราต้องการนะครับในเรื่องของพลังงานความมุ่งมั่นนะครับคือทั้งคู่เนี่ยขึ้นไปอยู่แดนบนละนะครับแล้วก็ทีมเนี่ยเสียบอลพอทีมเสียบอลคริสตัลพาเลซพยายามสวนกลับนะครับทั้งคู่ทั้งกานาโชแล้วก็ทั้งเมสบี้เนี่ยควบวิ่งลงมานะฮะแบบคือวิ่งหน้าตั้งอ่ะนะฮะวิ่งมาแบบเต็ม speed ตั้งแต่แดนบนจนยันแบบแนวรับของทีมอ่ะก็คือแนวลึกของทีมนั่นเองนะครับเพื่อวิ่งมาช่วยนะฮะทำให้แฟนผีเนี่ยชื่นชอบเพราะว่าพูดกันตามตรงครับก็คือถ้าเป็นแบบแรดฟอร์ดคุณคิดว่าแรดฟอร์ดมันจะวิ่งไหมนะฮะมันก็ไม่วิ่งอยู่แล้วมันวิ่งแบบนิดหนึ่งแล้วก็วิ่งเหยาะๆแม็กโทเวเนอย่างเงี้ยนะฮะที่เราได้เห็นมาแล้วว่ามันไม่วิ่งนะครับมักซิยาวอย่างเงี้ยนะครับก็คงไม่วิ่งแน่นอนนะครับแต่ว่าพอมันเป็นเด็กเนี่ยเด็กมันมีความมุ่งมั่นไงมันมี passion แล้วมันก็พลังงานแบบเกินร้อยซะอีกนะฮะมันก็เลยแบบวิ่งควบกันมาพยายามที่จะไล่หวดไล่สกัดจังหวะที่ทีมเนี่ยเสียบอลนะครับสิ่งที่ผมอธิบายหลังเกมเนี่ยในตอนตัดเกรดซึ่งแน่นอนครับว่ากานาโช โดยเฉพาะเมสบี้เนี่ยผลงานภาพรวมเนี่ยอาจจะต้องปรับปรุงอีกเยอะเลยแต่สิ่งหนึ่งที่เมสบี้มีเนี่ยอย่างที่เทนฮากบอกครับก็คือเป็นนักเตะที่สามารถมอบพลังงานให้กับทีมได้ในพื้นที่แดนบนหรือว่าพื้นที่ในสนามซึ่งรวมไปถึงทั้งหมดนั่นแหละนะครับนั่นคือจุดที่เทนฮากชื่นชอบเล่นตามใบสั่งได้เวลาเสียบอลก็ press นะครับจุดนั้นไม่ใช่จุดหน้าที่ของคุณคุณก็วิ่งมา press อีกนะฮะเออแต่จุดหนึ่งที่ต้องปรับปรุงผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะว่าเมื่อคุณเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยคุณก็ต้องมีเรื่องของการออกบอลสร้างสรรค์เกมได้ด้วยนะครับความมุ่งมั่นอย่างเดียวมันก็ยังไม่พอนะนะฮะต้องปรับปรุงกันต่อไปซึ่งก็ไม่ได้แบบเร่งรีบอะไรนะครับเพราะว่าเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจของเมสบี้นะครับก็คือเมสบี้เนี่ยในเกมพบกับเบอร์ลี่เมสบี้มีสถิติวิ่งไปทั่วสนามมากกว่านักเตะคนอื่นๆนะฮะระยะทางเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า กิโลเมตรนะครับมากกว่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนในช่วงฤดูกาลนี้แล้วก็มากกว่าทุกคนนับตั้งแต่เทนฮากมาคุมทีมอีกด้วยถือว่าวิ่งเยอะมากๆนี่แหละฮะย้ำกันอีกรอบหนึ่งทำไมทางเทนฮากถึงชอบเมสบี้ทั้งทั้งที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอาจจะแบบไม่ได้มีการสร้างสรรค์โอกาสเยอะแยะมากมายแต่เล่นตามใบสั่งได้นะฮะอีกสถิติเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือเมสบี้มีสถิติการ press แดนบนได้ดีด้วยนะครับนั่นคือจุดที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็รวมไปถึงจังหวะที่มีความพยายามในการเข้าไป press ตลอด เก้าสิบ นาทีก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับเราได้เห็นจุดเด่นของเด็กคนนี้แล้วนะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปครับถึงแม้ว่าจะมีการคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมันปกติมันเป็นฟอร์มการเล่นที่ไม่ได้หวือหวาอะไรนะฮะแต่ว่าให้เวลามันเด็กมันหน่อยนะครับมันเพิ่งลงได้ประมาณเกมสองเกมเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันยังมีอีกเยอะถ้าเกิดดีไม่ดีเนี่ยหลังจากจบซีซั่นเราค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าในช่วงนี้ให้เวลาเด็กมันหน่อยเด็กมันเพิ่งโดนดันขึ้นมากานาโชเองในช่วงแรกๆมันก็ขึ้นขึ้นลงๆแบบนี้แหละนะครับไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายก็ค่อยปรับกันไปนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็สามารถคาดหวังได้ในแต่ละเกมเหมือนกันสำหรับกานาโชนะฮะให้เวลาหน่อยนะครับในเรื่องดังกล่าวนะโอเคก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ